เจอหมายในป่าครับผม วันนี้ก็น้ำใสเนาะ น้ำใสเป็นคลองแยกออกมาจากแม่น้ำแม่กลองครับผม เป็นแยกออกมาจากแม่น้ำใหญ่ มาเฝ้าดูนะครับว่ามันจะมีปลาอะไรหรือเปล่า หมายสวยมากครับน่าจะมีปลานิลใหญ่ปลาแรดปลาชะโดปลาช่อนอะไรเงี้ยเข้ามาเนาะ น้ำนิ่งเป็น สาขาแยกออกมาครับ ปลาอะไรเห็นหลัง โดนไหมโดนไหม เอาโดนครับผมโดนโดนโดน ปลาอะไรครับ เห็นหลังมัน โอ้ไอช่อน ไอช่อน ช่อนไอช่อน